สวัสดีพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ผมพาพี่ๆน้องๆมาขับรถเล่นนะครับวันนี้พามาแวะเที่ยว มหาธาตุเจดีย์มิ่งโมลีศรีบูรพานะครับอยู่จังหวัดชลบุรีของเรานั่นเองนะครับผม สถานที่ตั้ง มหาเจดีย์มิ่งโมลีนะครับผมก็ถ้าเรามาจากกรุงเทพนะครับเส้นมอเตอร์เวย์นะครับให้ออก ทางออกบ้านบึงนะครับผมแล้วก็วิ่งเส้นบายพาสชิดขวานะครับไปทางระยองนะครับพอข้ามสะพานข้ามแยกนะครับผมพัทยาระยองนะครับ ที่มันวนขวาแล้วให้ชิดซ้ายนะครับสังเกตทางเข้าวัดดีๆนะครับทางเข้าอยู่ก่อนถึงทางแยกเข้ามอเตอร์เวย์นะครับก่อน จะเป็นด่านเข้ามอเตอร์เวย์นะครับผม ในส่วนบริเวณของมหาเจดีย์มิ่งโมลีศรีบูรพานะครับอยู่บนยอดเขานะครับแต่เราสามารถขับรถขึ้นมาได้นะครับขึ้นไปแล้วก็จะมองเห็นวิวสวยงามนะครับลมเย็นนะครับโกกสบายเย็นดีนะครับ ช่วงนี้ก็มหาเจดีย์มีทั้งหมด2ชั้นนะครับผมเดี๋ยว เป็นยังไงเดี๋ยวพาพี่ๆน้องๆไปเข้าไปในด้านในนะครับเดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนนะครับเดี๋ยวพาถ่ายบรรยากาศโดยรอบๆมหาเจดีย์ให้พี่ๆน้องๆได้ชมนะครับผม ตอนนี้ก็จอดรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ก็จะ อยู่หน้ามหาเจดีย์ของเราแล้วนะครับสังเกตดูได้นะครับก็จะมีเสียงลมนะครับผมถึงอากาศจะร้อนแต่ก็ลมแรงนะครับพัดเย็นสบายนะครับผมดูจากใบไม้ด้านบนนะครับปลิวระไวเลยนะครับผมอากาศดีลมเย็นสบายดีครับผม เดี๋ยวจะพาพี่ๆน้องๆเดินขึ้นไปชมบรรยากาศวิวด้านบนนะครับผม ในส่วนตัวรอบๆพระมหาเจดีย์ มิ่งโมลีศรีบูรพาของเรานะครับผมก็จะมี ทาง รถวิ่งนะครับค่อนข้างจะสะดวกสบายมากๆเลยนะครับผม เราสามารถจะนำรถขึ้นมาได้นะครับแต่ส่วนมากก็ พี่น้องเขาก็จะจอดไว้ด้านล่างนะครับผมส่วนมากก็จะเป็น เจ้าหน้าที่วัดหรือเป็นเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลสถานที่นี้นะครับคอยบริการ ดอกไม้ธูปเทียนให้เรานะครับก็จะนำรถขึ้นมานะครับส่วนเราก็เดินเอาดีกว่าครับผมเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศด้านในนะครับส่วนบริเวณภายใน มหาเจดีย์นะครับชั้นแรกก็จะมีพระพุทธรูปปางต่างๆนะครับให้เรากราบไหว้บูชาสักการะนะครับผมขอพรนะครับผมนี่นะครับ ในส่วนหลักๆก็จะเป็นหลวงพ่อโสธรเขานะครับผมที่เป็นจุดเด่นนะครับผมที่ พี่น้องเขตใกล้เคียงหรือพี่น้องชาวบ้าน ชาวชลบุรีนะครับจะมาปิดทองกราบไหว้ขอพรนะครับผมก็จะนี่ครับ ถ้าพี่ๆน้องๆท่านใดที่ยังไม่เคยได้แวะมานะครับก็ใครผ่านไปผ่านมาอาจจะไปพัทยาหรืออาจจะไปเที่ยวชลบุรีระยองก็อยู่ด้านซ้ายนะครับผม อยู่บนยอดเขานะครับจุดเด่นนะครับผมก่อนถึงด่าน เก็บ บัตรนะครับ ก็จะมี ด้านซ้ายก็จะมีมหาเจดีย์สีเขียวนะครับเด่นตระหง่านอยู่บนยอดเขานะครับผมถ้ามีโอกาสผ่านไปผ่านมาก็ลองแวะมาทำบุญดูนะครับ ในตอนนี้ก็เดี๋ยวพาขึ้นไปชมบรรยากาศชั้น2ของมหาเจดีย์มิ่งโมลีศรีบูรพาของเรานะครับผมว่าภายในจะงดงามเพียงใดนะครับผมก็เคยมาครั้งแรกก็ไม่ได้ขึ้นมาชั้น2นะครับผมก็จะอยู่แค่ชั้นล่างนะครับวันนี้ได้มีโอกาสผ่านมาก็อาจมาแวะชมนะครับแล้วก็จะพาพี่ๆน้องๆที่อยู่ทางบ้านนะครับ พาไปชมบรรยากาศภายใน ชั้น2ของเรานะครับว่าจะสวยงดงามเพียงใดนะครับเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับผม บริเวณภายใน มหาเจดีย์ชั้น2นะครับผมก็จะสวยงามมากๆเลยนะครับผมก็จะมีพระสารีริกธาตุนะครับผมแล้วก็จะมีพระพุทธรูปนะครับอยู่ตามทิศ ต่างๆนะครับรอบของ พระสารีริกธาตุนะครับผม ขอตั้งจิตสัจจะอธิษฐานด้วยอานิสงส์ผลแห่งบุญนี้เป็นปัจจัยให้ได้ดีซึ่งพระนิพพานและไม่ว่าข้าพเจ้านั้นจะเกิดเป็นอะไรหรือภพชาติใดๆก็ตามขอให้ข้าพเจ้านั้นได้เกิดภายใต้ร่มเงาของบวรพระพุทธศาสนาด้วยเทอญสาธุครับ สำหรับพี่ๆน้องๆท่านใดนะครับผมที่ ได้เห็นคลิปนี้นะครับผมก็ขอให้พี่ๆน้องๆนะครับมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนา ขอให้สุขภาพพลานามัยร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนนะครับผม เนี่ยขอให้ร่ำๆรวยๆนะครับและผมก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้มีโอกาสหวังว่าคงจะได้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ